Viofo นะครับ A119 mini นะครับ ติดในรถได้ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูสอนวิธีการกดตั้งค่าคร่าวๆนะครับ การที่เราจะตั้งค่าที่หน้าจอนะครับทำได้ 2 วิธี วิธีแรกคือกดจากจอ หรือใช้ผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะกดจากจอให้ดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ปุ่มตรงนี้นะครับ ของตัว 119 mini นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2K นะครับ คราวนี้วิธีตั้งค่าอันแรกก็คือเราต้องปิด Record ก่อน กดตรงนี้นะครับ พอปิดแล้วกดซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดคือเมนูนะครับ มันก็จะขึ้นมาบรรทัดแรกคือ resolution นะครับ เราก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ เราจะตั้งไว้ ตัวบนสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ อันนี้คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ Bitrate เราก็ตั้งไว้ที่ High นะครับ Loop Recording ตั้งไว้ที่ 3 นาทีนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวชดเชยแสงไม่ต้องตั้งนะครับ HDR เปิด on ไว้นะครับ Parking Mode เราไม่ได้ใช้เราปิด off ไปนะครับ พวกนี้ไม่ได้ใช้หมดเลยนะครับ พวก Parking ทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ ก็ off ไว้นะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ GPS เรามันต้องเปิด on อยู่แล้วนะครับ Speed Unit ก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ G Sensor ให้ตั้งไว้ที่ low นะครับ low sensitivity นะครับ Wi-Fi นะครับ ใช้ 2.4 GHz นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้นะครับ Record Audio เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ Screen Saver ผมตั้งไว้ได้ 1 นาทีนะครับ ให้จอมันดับไปนะครับ Boot Delay ก็เปิด off ไปนะครับ LED ก็ on ไว้นะครับ LED คือแสงไฟพวกนี้ครับ พวกจุดๆๆพวกนี้ครับ อันนี้คือตั้งเวลานะครับ date time stamp นะครับ ตั้งเวลาตั้งวันที่นะครับ Time Zone ประเทศไทย GMT +7 นะครับ Language ก็มีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ พวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ Format อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทำเดือนละ1ครั้งนะครับ
Memory card format successful.
กด format แล้วมันก็จะบอกว่า successful นะครับ format warning เราตั้งไว้ 60 วันนะครับ เราจะได้ไม่ลืมนะครับ มันจะเตือนเรานะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กดซ้ายสุด คือออกจากการตั้งค่านะครับ กด
Recording started.
มันก็จะบอกว่า recording started แสดงว่ามันเริ่มอัดแล้วนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดมันอัดอยู่นะครับ ตอนนี้มันอัดอยู่นะครับ ถ้ากดตรงนี้จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ซ้ายสุดจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ นี่คือ record นี่คือไมโครโฟนนะครับ ถ้ากดทีนึง
Voice recording disabled.
เสียงจะไม่มีเสียงนะครับ มีแต่ภาพนะครับ ไอ้ขวาสุดตรงนี้เป็นกลุ่มเปิดปิด Wi-Fi นะครับ เราจะใช้เฉพาะตอนที่เราจะใช้ดูไฟล์ย้อนหลังผ่านมือถือแล้วกดแช่ไว้
Wi-Fi enabled.
เนี่ยครับ ก็คือสามารถดูย้อนหลังผ่านมือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าดูย้อนหลังผ่านมือถือทำยังไงนะครับ อันตัวล่าง
Recording started.
ตัวล่างสุดนี้นะครับ ก็คือให้กดทีนึง มันจะล็อกไฟล์ไว้นะครับ ให้ใช้ตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ให้กดทิ้งไว้ มันจะได้ไม่ถูกลบทับนะครับ
Video protected.
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีดูย้อนหลังผ่านมือถืออีกทีนึงนะครับ โอเค การดูย้อนหลังผ่านมือถือขั้นตอนแรกคือโหลด ติดตั้งตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แอปพลิเคชัน Viofo นะครับ อยู่ใน Play Store ก็มี อยู่ใน App Store ก็มีนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ มาที่ตั้งค่าของมือถือนะครับ มาที่คำว่า Wi-Fi มันจะเจอคำว่า Viofo นะครับ รหัสผ่านนะครับ1ถึง8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ กดเข้าร่วมนะครับ
Wi-Fi connected.
มันก็จะมีคำเตือนว่า Wi-Fi connected นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ password ทีนะครับ อาจจะกดผิดสักครู่นะครับ โอเค พอเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ เอามือถือเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เราก็มาที่แอปพลิเคชัน แล้วกดคำว่า connect camera นะครับ ได้แล้วครับ แค่นี้เองนะครับ ขยับนี่ออกไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ ภาพกล้องนะครับ ดูย้อนหลังผ่านมือถือได้เลยนะครับ คราวนี้เวลาเราจะดูไฟล์ย้อนหลังนะครับทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นกดไอ้สีแดงนี่ก่อน กดปิดมัน ปิดการอัดนะครับ แล้วกดฝั่งซ้ายมือ ที่มือถือนะครับ เนี่ยครับ ไฟล์ที่มันมีตัวสีแดงนี่คือไฟล์ที่เราล็อกไว้เมื่อกี้นี้นะครับ การล็อกก็คือที่กดปุ่มตัวข้างล่างเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ย้อนหลังนะครับนี่ไฟล์ของเรานะครับ ถ้าเราจะเซฟไฟล์ลงในมือถือเราก็กดตัวนี้นะครับนี่ครับ cancel ไปแล้วกันนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการดูไฟล์ย้อนหลังนะครับ ผ่านมือถือนะครับ นี่เห็นไหมครับรถเคลื่อนไหวแล้วครับ เสร็จปุ๊บเมื่อเราดูเสร็จเราก็ออกนะครับ อย่าลืมว่าอ
Recording started.
อกเสร็จปุ๊บให้เรากดให้มันเป็นสีแดงนะครับ ปกติมันจะ auto ถ้ามันไม่ auto ก็กดให้มันเป็นสีแดงนะครับ คราวนี้วิธีที่เราตั้งเตือนให้มัน format เดือนละครั้งเนี่ยพอมันเตือนปุ๊บเราก็เข้ามาในหน้านี้ก็ได้นะครับ แล้วกดปิดอัดมาที่ setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาเมนูว่า format นะครับ เนี่ยครับเจอแล้ว format SD card กดโอเคทีหนึ่ง
Memory card format
มันก็จะ
successful.
เตือนว่า memory card format successful คือการ format card สำเร็จเรียบร้อย ออกจากแอปก็กดให้มันอัด
Recording started.
อย่าลืมนะครับ format เดือนละครั้งนะครับ นี่ครับคือการดูย้อนหลังผ่านมือถือของตัว119 mini นะครับจาก Viofo นะครับ เลนส์ 2K เซนเซอร์ Sony ดูผ่านมือถือได้นะครับ สะดวกมากครับ ขอบคุณครับ